สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านพบกันอีกในวันนี้เป็นวันเสาร์ หวังว่าเพื่อนๆคงจะอยู่บ้าน ไม่มากก็น้อย ก็ตามสัญญาครับ คือพบผมก็คือจะนำเพลงเก่าเล่าขานเพลงวันวานที่ยังหวานอยู่ยังไพเราะ วันนี้จะเสนอเพลงลูกกรุงของคุณ พี่ชลินนันทนาครในเพลงลำน้ำพอง รอสักครู่ครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับลำน้ำพองครับ
ลำน้ำพองล้นลองรินหลัง สองฝั่ง สะพรั่งด้วยมวลพฤกษา น้ำลากงามยามแลเพลินตา เบิ่งท้องนา สาวบ้านป่างามพริ้งละออ โอ้สาวเอ๋ยไผเลยงามเท่า ขอเว้า กับเจ้าสักคำได้บ่ หรือว่านางมีชายคอยรอ หากสาวรอสิพนอ มิพอให้สร้างราคิน โอ้น้ำพองคลองสวรรค์ บุพเพเสกสรร บันดาลให้มาเยือนถิ่น อยากอยู่ร่วมหอร่วมปลูกปอไถนาทำกิน ร่วมฝันจนวันสูญสิ้นรักยุพินจนสิ้นลมปราณ อันน้ำพองของดิน ถิ่นแควน ขอนแก่น เมืองแคนแห่งแดนอีสาน ถึงสิไกลดวงใจไปนาน คอยสาบานใจรักมันบ่ลืมบ่ลืม โอ้น้ำพองคลองสวรรค์ บุพเพเสกสรร บันดาลให้มาเยือนถิ่น อยากอยู่ร่วมหอร่วมปลูกปอไถนาทำกิน ร่วมฝันจนวันสูญสิ้นรักยุพินจนสิ้นลมปราณ อั น้ำพองของดินถิ่นแคว้น ขอนแก่น เมืองแคนแห่งแดนอีสาน ถึงสิไกลดวงใจไปนาน คอยสาบานใจรักมันบ่ลืมบ่ลืม
ครับก็จบจบลงไปแล้วนะครับ เพลงลำน้ำพองที่ผมได้ร้องบันทึกเสียงไว้เมื่อสามปีที่แล้ว เอ่อถ้าเพื่อนๆฟังแล้วเอ่อมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ช่วยคอมเมนต์กลับมาด้วยนะครับเอ่อแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าท่านมีเพลงมีของอยู่อย่าเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวของท่านจะเสื่อมหมด เอ่อช่วยกันร้องใส่คลิปแล้วก็ส่งมาแชร์กัน เพื่อเป็นการร่วมกันอนุรักษ์เพลงเก่าอันทรงคุณค่าเหล่านี้ให้อยู่กับ คนรุ่นใหม่ต่อไป วันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ